เจนเจน เก่งนะเราอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือพี่ชื่อนัทนะ คือพี่อยากถามเราว่าชอบกินขนมเปล่า
ทำไมเหรอคะ
คือพี่ทำบานอฟฟี่มาเผื่อคนในชมรมอ่ะ ก็เลยเดาเล่นๆนะว่าเจนชอบอะไรเงี้ยลองปะ
นักกีฬาโรงเรียนนี้กินขนมได้ด้วยเหรอคะ แล้วชิ้นเล็กแค่เนี้ย คิดว่าจะพอสำหรับคนทั้งชมรมเหรอคะ
คือสารภาพก็ได้คือพี่แอบมองมามาสักพักแล้วอ่ะก็เห็นว่าเจนน่ารักดีก็เลยอยากรู้จักอย่างเงี้ยลองว่าทำเองเลยนะ
ขอบคุณค่ะ แต่หนูไม่ชอบกินขนม หนูคิดว่า พี่เก็บไว้ให้คนที่เห็นความตั้งใจของพี่ดีกว่าค่ะ ไปละ
Thousand people on the dance floor.
เจนไปไหนมาทำไมไม่มาซ้อมเนี่ย หนูลาออกแล้วนะคะพี่ พี่คงต้องอยู่ซ้อมอีกปีหนึ่งอ่ะ เอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มัน
ลองแล้วครับ
มานี่ก่อนดิ
เยี่ยถ้าเกิดยอมรับแล้วดิว่าเล่นจริงๆอ่ะ น้องนี่น่าสงสารเนาะ อยู่ไหนก็อยู่ไม่ได้ ไปอยู่คุกเลยวะ เอายาเหรอ มีอะไรบ้างคะ
พี่เป็นไรมากปะเพื่อนหนูลาออกแล้วมันหนักหัวพี่เหรอ
แล้วน้องอะเสือก
พี่อย่าเสือกอะไร
อุ้ยน้องอย่าเปรี้ยวให้มากนะสายสายนอกแล้ว
อ้าวแล้วจะทำไมวะ
หนาววะ
ปัง
เนี่ยอะไรวะไอ้เหี้ย
ปังอะไรวะ
โอ๊ย
อ้าวเฟิร์สนั่งด้วยกันดิออยกำลังมองหาอยู่พอดีเลย นั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน เออนั่งด้วยกันใกล้ๆกันเลย อ้าวคุณกินยาเหรออันนี้น้ำ เอาจะไปไหนอ่ะนั่งด้วยกันก่อนดีเพื่อนยังกินข้าวไม่เสร็จเลย เออออย คือเรามีเรื่องจะบอกแกด้วย คือเรารู้แล้วนะว่าเจนไม่ได้เป็นคนปล่อยข่าวเรื่องเราเรื่องเรา แล้วเราก็รู้แล้วด้วยว่าใครทำ ก็แกไง หรอ งั้นไม่เป็นไรเว้ยเรายังมีอีกเรื่องนึงนะ คือปีก่อนก็แกไม่ใช่หรอที่ปลอมเป็นพี่สไปซ์ทำให้พี่เขาต้องถูกแทงจนเข้าโรงพยาบาล เรายังไปเยี่ยมพี่เขาอยู่เลยไม่ใช่หรอ ใช่ปะ แล้วเราก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะเว้ย แกเคยบอกนี่ ว่าบ้านแกอยู่ต่างจังหวัด แต่แกต้องมาใช้ชีวิตคนเดียวที่กรุงเทพ แกบอกว่าแกเหงาที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัว แต่จริงๆแล้วอ่ะบ้านแกเป็นร้านขายยาไม่ใช่หรอ เราก็อยู่ในกรุงเทพด้วย ตลกดีเนาะไม่รู้ว่าแกบ้าหรือเรากันแน่ที่โง่เชื่อคำโกหกของแกได้ลงอ่ะ แกโกหกทำไมวะ ตอบดิโกหกทำไม
เฮ้ยปังเพื่อนปังเพื่อนป่วยอยู่นะเว้ย
จะเอายาใช่ปะ ได้ ปัง
อืมปังปัง
ปังยา ปังยา นี่ ยาไม่ยังไม่จริงเลยอ่ะ ก็ปล่อยให้ป่วยติดกันไปแบบนี้แล้วกัน
เฮ้ยปัง เฟิร์ส
เฟิร์สอย่าเป็นอะไรนะเฟิร์ส
ไม่หายใจ
ทำไงดีพี่พิม
ใจเย็นๆปังใจเย็น
เฟิร์สไม่หายใจแล้ว
โทรเรียกรถ โทรเรียกรถก่อน
เรียกรถพยาบาลเหรอ ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้เพื่อนหนูไม่หายใจแล้วค่ะ อยู่ที่ โรงเรียนสวนกุหลาบค่ะ มาตอนรีบมาตอนนี้เลยนะคะ
เฟิร์ส ปังเพื่อนตื่นแล้ว
เฟิร์สตื่นแล้วเหรอ
เป็นไรไหม